คุณผู้ชมครับ คลิปนี้แบไต๋พาเที่ยว ถ้าช่วงวันหยุดนี้นะครับ ใครกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ให้กับทุกเพศทุกวัยในครอบครัวคุณ แถมไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก วันนี้เราอยากแนะนำเที่ยวราชบุรีครับจังหวัดที่เราคุ้นเคยกันดี ใช่เลย แต่รับรองคุณจะ Xcite มากกว่าที่คุณคาดไว้นะครับ แต่นอกจากที่กล่าวกันไปแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าราชบุรีเนี่ยกำลังมีการปรับเปลี่ยนตัวเองครั้งใหญ่เลยครับ โดยตั้งใจจะเป็นจังหวัดนำร่องนะครับในเรื่องการท่องเที่ยวเชิง BCG โอ้ย่อมาจากคำยาวๆนะ Bio Economy Circular Economy Green Economy ก็คืออะไรครับ การท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ และรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยในตัว นอกจากสิ่งแวดล้อมแล้ว ราชบุรีก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสุดตื่นตาที่ใครเห็นต้องตะลึงในความ Xcite ของที่นี่แน่ๆนะครับ วันนี้ครับแบไต๋ส่งออม สุชญา talent ของเรา อาสาพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับราชบุรีในมุมมองใหม่ครับ เอ้าลองดู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ออมถึงจังหวัดราชบุรีแล้วนะคะ และตอนนี้ออมอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติราชบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ที่บันทึกเรื่องราวในประวัติศาสตร์ของชาวราชบุรีมาอย่างยาวนานเลยค่ะ เมื่อก่อนนี้นะคะที่นี่เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 อายุตอนนี้ก็ร่วม100 ปีเข้าไปแล้วค่ะ แม้ว่าราชบุรีนะคะจะเป็นเมืองเก่าที่มีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มากมาย แต่วิสัยทัศน์ของที่นี่ก็ก้าวไกลไม่แพ้ใครเลยค่ะ เพราะราชบุรีนะคะต้องการเป็นจังหวัดนำร่องในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมและรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้โลกเนี่ยอยู่กับเราต่อไป แล้ววันนี้นะคะออมอยู่กับคุณปิยพัฒน์วงศ์โดยหวัง ผู้อำนวยการสำนักงานทททสำนักงานราชบุรี ที่จะมาให้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับจังหวัดราชบุรีในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรบกวนคุณพี่ปิยพัฒน์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ปิยพัฒน์วงศ์โดยหวังนะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานราชบุรีค่ะ
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตเรียกคุณพี่ปิยพัฒน์นะคะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ
อยากสอบถามคุณพี่ปิยพัฒน์ค่ะว่า ความเป็นมาของจังหวัดราชบุรีเนี่ยเป็นยังไงเหรอคะ
ความเป็นมาของเมืองราชบุรีเนี่ยราชบุรีเป็นเมืองเก่าเมืองหนึ่งของภาคกลางนะคะจะว่าภาคกลางตอนล่างก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าตามคลัสเตอร์เนี่ยก็จะมีราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีเป็นคลัสเตอร์ร่วมกัน ก็จะบอกว่าเป็นเมืองรอง แต่เป็นเมืองรองที่มีเสน่ห์ในเรื่องของวิถีชีวิตชาติพันธุ์ แล้วก็ในเรื่องของอาหาร gastronomy แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่น้อยหน้าใครในเรื่องของความเข้มแข็งของชุมชนที่เรามีอยู่ค่ะตามแผนปฏิบัติการการตลาดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทุกสำนักงานตอนนี้ทุกสำนักงานต้องทำในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบ 2 ในเรื่องของ BCG Model B คือ Bio
ค่ะ
C คือ Circle Circular
อ้าว
หมุนเวียน
หมุนเวียน
G คือ Green แล้วก็ต่อด้วย Economy เศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะ
อ๋อ
หมุนเวียนในเรื่องของ การใช้พลังงานสร้างมูลค่าพลังงานที่มันเหลือใช้อยากให้คนไทยเที่ยวไทยในช่วงที่เราลำบากเนาะ
เดี๋ยววันนี้นะคะออมจะขออนุญาตให้พี่ปิยพัฒน์เนี่ยเป็นไกด์นำออมเที่ยวจังหวัดราชบุรีซะหน่อยว่ามีสถานที่ไหนนะคะที่ Xcite แบบต้องไปเที่ยวบ้างช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ก็ตลาดน้ำดำเนินนะคะตลาดโอ๊ะป่อยนะคะที่มีอาหารถิ่นของชาวกะเหรี่ยงแล้วก็สินค้าเนี่ยราคาย่อมเยาชุมชนก็เอาผักปลอดสารเกษตรอินทรีย์มาขายอันนี้มันคือความน่าสนใจสำหรับกลุ่มคนที่รักสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็เส้นทางมังกรหัวมังกรเนี่ยจะอยู่ที่ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมืองของจังหวัดราชบุรีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะอยู่ในเขตทหารนะคะและศาลเจ้าพ่อกวนอูท้องมังกรอยู่ที่บ้านโป่ง ศาลเจ้าแม่หมาโจนะคะแล้วก็หางมังกรเนี่ยจะอยู่ศาลเจ้าพ่อเสือน้องออมอาจจะต้องตามเส้นทางมังกร
โอ้โหถือว่าข้อมูลนี่แน่นมากๆเลยนะคะต้องขอขอบคุณคุณพี่ปิยพัฒน์มากๆเลยค่ะถือว่าเป็นจังหวัดนะคะที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมีเส้นทางการเที่ยวทั้งทางวัฒนธรรมประวัติศาสตร์แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะมีอะไรที่ Xcite กว่านั้นอีกไหมไปดูกันเลยค่ะ มาถึงแล้วนะคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกของเส้นทางมังกรตรงนี้คือหัวมังกรนะคะก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีตั้งอยู่ในกรมการทหารช่างนะคะที่นี่เนี่ยเก่าแก่มากๆเพราะว่ามีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2แล้วค่ะพอมองเข้ามาที่ด้านในของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะเราจะพบว่ามีเสาหินหลักเมืองที่เป็นหินโบราณเนี่ยตั้งเอาไว้ด้วยแล้วก็ยังมีรูปปั้นช้างนะคะซึ่งแสดงถึงอดีตที่ว่าตรงนี้เนี่ยในสมัยก่อนใช้เป็นที่เลี้ยงสัตว์จำพวกช้างแล้วก็ม้าเพื่อใช้ในยามสงครามนั่นเองค่ะ ค่ะเราก็จะเห็นว่าวัตถุเหล่านี้มีการติดทองคำเปลวนั่นก็เพราะว่าผู้คนเนี่ยมาสักการะขอพรศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะในบริเวณนี้ยังมีกำแพงที่มีมาอย่างยาวนานสะท้อนให้เห็นถึงความเก่าแก่ของที่นี่อีกด้วยและสุด Xcite นะคะประตูที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังนี้มีมาตั้งแต่พ.ศ. 2360 พูดง่ายๆก็คือมีอายุกว่า205 ปีแล้วล่ะค่ะ ยอดมากๆ ตอนนี้นะคะออมพาทุกคนมายังสถานที่ที่2หรือเกล็ดมังกรกันแล้วนะคะซึ่งที่นี่ก็คือศาลเจ้าพ่อกวนอูที่ถือว่าเป็นหนึ่งในศาลที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดราชบุรีโดยรวมๆแล้วเนี่ยมีอายุกว่า100 ปีแล้วนะคะนอกจากนั้นยังถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ยังใช้เป็นโรงทานนะคะสำหรับช่วงเทศกาลกินเจอีกด้วยโอ้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงค่ะ และที่อยู่ด้านหลังออมตรงนี้นะคะ ก็คือเจ้าพ่อกวนอูที่ทำมือปางเป็นรูปนี้นะคะ หรือที่เราเข้าใจกันว่า I love you นอกจากนั้นนะคะ ท่านเนี่ยยังมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแล้วก็ใจดีมากๆอีกด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากๆนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยทำมาตั้งแต่ 200 กว่าปีที่แล้ว ถือเป็นเรื่องที่ Xcite มากๆเลยล่ะค่ะ ที่ตรงนี้นะคะคือประติมากรรมโบราณ ซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยต้นรัชกาลที่ 5 โดยเป็นรายชื่อของชาวจีนกลุ่มแรกนะคะ ที่เป็นคนก่อตั้งศาลเจ้าพ่อนี้ขึ้นมา และถูกบูรณะใหม่นะคะด้วยช่างฝีมือชาวจีนเมื่อประมาณเกือบ 60 ปีที่แล้ว และประติมากรรมในส่วนนี้นะคะ เป็นสิ่งล้ำค่าที่จะเปิดให้เข้าชมเฉพาะโอกาสพิเศษเท่านั้นค่ะ หลังจากที่เรานะคะไปทัวร์ศาลเจ้าพ่อกวนอูมาแล้ว ที่นี่เป็นสถานที่ที่ 3 นะคะ ที่เป็นสันหลังมังกร มีชื่อว่าวัดหนองหอยนะคะ ที่นี่มีมาตั้งแต่พ.ศ. 2416 อายุรวมๆเนี่ยก็ประมาณ 150 ปี เป็นอีกหนึ่งสถานที่เก่าแก่ของจังหวัดราชบุรีเลยค่ะ ที่นี่นะคะห่างจากตัวเมืองประมาณ 12 กิโลเมตร เรียกได้ว่าก็ออกมาไกลพอสมควร ซึ่งประชาชนทั่วไปเนี่ยมักจะเรียกที่นี่ว่าเขาเจ้าแม่กวนอิมค่ะ และมีเจ้าแม่กวนอิมแบบนี้นะคะ แน่นอน วัดหนองหอยเป็นอีกหนึ่งสถานที่รวมใจของชาวไทยเชื้อสายจีนที่นี่นั่นเองค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะมีโรงทานอาหารเจในช่วงวันสำคัญ ให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยได้ฝากท้องกันด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ นี่วิวข้างหลังสวยมาก ไปดูกันค่ะ นอกจาก 3 สถานที่ที่ออมได้พาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ก็ยังมีอีก 2 สถานที่ในเส้นทางมังกร อย่างศาลเจ้าพ่อเสือกับศาลเจ้าแม่บ้านโป่ง ที่เป็นอีก 2 แลนด์มาร์คที่น่าไปลองตามรอยด้วยเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทัวร์เส้นทางมังกรณราชบุรี จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และก็พร้อมที่จะปรับตัวให้เท่าทันโลกอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดตัวโครงการ BCG คือการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรม และก็การเปิดตัวเส้นทางมังกรนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวในสายวัฒนธรรมได้ไปลองเที่ยวกัน ทั้งนี้นะคะ ราชบุรีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของวันหยุด หากใครนะคะที่อยากจะเที่ยวสบายๆใกล้กรุงเทพพร้อมกับเสพบรรยากาศเมืองเก่า ก็สามารถมาที่ราชบุรีได้นะคะ ในครั้งหน้าเราจะไป Xcite ที่ไหน อย่าลืมติดตามได้ที่beartai BUZZ นะคะสำหรับวันนี้ออมและรายการ beartai Xcite ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ